สวัสดีครับ ก็ มาดูนะครับว่าที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องหมายนะครับ ว่าเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็ เด็กเนี่ยทำไม ถึงได้ผิดกันเยอะแยะมากมายนะครับ บางทีเนี่ยก็ประมาทนะครับเพราะเราเรียนไปแล้วเนี่ยรูปบวกลบเป็นคูณหารเป็นแล้วก็คิดว่าที่ทำมาเนี่ยถูกนะครับ เรามาดูกันว่า มันมีจุดที่ยากไหมหรือมีจุดที่เด็กชอบผิดหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ อันแรกก่อนก็คือ ข้อแรกนะครับ ข้อ1นะครับ ข้อ1ที่ผมเขียนไว้นี่นะครับ1บวกด้วย2หารด้วย3คูณด้วย4นะครับ จะมี2แบบที่เด็กชอบทำนะครับ คือแบบที่1กับแบบที่2นะครับ แบบที่ผิดนะครับ แบบที่ผิดก็คือ แบบที่1อันนี้คือผิด นะครับ อันนี้คือถูก บางคนบอกว่า เอ๊ะแล้วที่ทำมา ฉันเอา3คูณ4ก่อน แล้วเอา2ไปหารด้วย3คูณ4อันนี้ก็คือผิดไงครับ นะครับ ทีนี้เทคนิคง่ายๆก็คือว่า2หาร3เนี่ย ตัวนี้นะครับ ใส่วงเล็บลงไป นะครับ มันจะกลายเป็น1บวกด้วย2ส่วน3คูณ4นะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะครับ เพราะว่า2หาร3ตัวนี้มีศักดิ์เป็น2ส่วน3นะครับ หน้าตามันจริงๆคือ2ส่วน3แล้วก็คูณด้วย4นะครับ อันนี้คือเขียนถูก นะครับ ส่วนข้อ2เป็น2บวกด้วย3คูณ3ส่วน4 3หาร4นะครับ ศักดิ์ของมันก็คือ อะไรครับ3ส่วน4หรือ3หาร4นะครับ มันก็จะกลายเป็น2บวกด้วย3คูณด้วย3ส่วน4นะครับ ข้อ2นี่ก็จะไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ ส่วนข้อ3มีหาร2อัน นะครับ มีหาร2อัน ทีนี้ศักดิ์แรกนะครับก็คือ2ลบด้วย นะครับ ลบด้วย2หาร3ก่อน นะครับ2ส่วน3ก่อน อันนี้คือ2ส่วน3อันนี้คือศักดิ์ของมันคือ2ส่วน3คือเศษส่วนนะครับ หารด้วย2คูณด้วย4ต้องอ่านให้ถูกนะครับ เวลา ภาษาเลขก็คือต้องสำคัญที่วิธีการอ่านด้วยนะครับ อย่างเช่น วิธีการอ่านภาษาเลขต้องอ่านให้เป็นนะครับเนี่ยอย่างเช่น หาร2ส่วน3อันนี้อ่าน2ส่วน3หารด้วย2คูณด้วย4แล้วเราจะไม่ผิดถ้าเราอ่านถูกนะครับ เพราะว่า ภาษาเลขมันก็คือเป็นภาษาหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าภาษาคณิตศาสตร์ก็จะมีสัญลักษณ์ของมัน มีวิธีการอ่านของมัน ดังนั้นถ้าเด็กที่มีพื้นฐานหรือว่าวิธีการอ่านหรือก็พื้นฐานที่แน่นเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับ ก็จะกลายเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้น2ส่วน3หารด้วย2นะครับคำว่าหารด้วย2แสดงว่าหาร2 2ส่วน3หารด้วย2ก็จะเป็น2ส่วน3นะครับ หารด้วย2ก็ใส่2ไปตรงนี้ นะครับ คูณด้วย4นะครับ2กับ2ตัดกันได้นะครับ อยู่ในรูปการคูณก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ผมจะทำเฉพาะ point ที่ออกมา แล้วอยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำเองนะครับ ผมสอนเฉพาะ จุดเน้นๆสำคัญสำคัญนะครับ อันที่ 4 อันนี้มีเครื่องหมายหารทั้งหมด 1 2 3 อันนะครับ 1 2 3 อัน ถ้าเป็นทริคของโต้งทริคของผมเลยก็คือเครื่องหมายหารนี่ นะครับ หารด้วย7 1ส่วน7หารด้วย6 1ส่วน6หารด้วย2 1ส่วน2 7คูณ6ได้42คูณ2ได้84ก็กลายเป็น5ส่วน84เป็นแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะ อันนี้เป็นทริคนะครับ ลองเอาไปใช้กับลูกๆดูได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาคิดแบบกรณีที่เป็นเศษส่วนนะครับ ตัวแรกก่อนก็คือ 5 หารด้วย7นะครับ5ส่วน7เนี่ย5ส่วน7นะครับ หารด้วย6หารด้วย6แล้วก็หารด้วย2อันนี้ต้องอ่านอย่างนี้นะครับ สรุปแล้วมันอ่านเป็นไงครับ3ลบด้วย5ส่วน7หารด้วย6หารด้วย2นะครับ ตัวนี้นะครับ ก้อนสี่เหลี่ยม นี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ6หารด้วย2ก็คือทำไมครับ เป็นส่วน12 5ส่วน7หารด้วย12ใช่ไหมครับ ก็จะ7คูณ12เป็น84ก็จะได้เท่ากับคิดตอนแรก นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ระวังเรื่องเครื่องหมายให้ดีว่าน้องทำถูกไหม นะครับ อันนี้ก็เอามาฝากไว้เรื่องเครื่องหมายนะครับ แล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปผมจะพูดเรื่องทำไมลบคูณลบถึงได้บวกนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ